ต่อมาก็ Evergrande เป็นประเด็นใหญ่ในช่วงวันศุกร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็มีการยื่น ต่อศาลที่สหรัฐนะครับ ยื่นล้มละลายนะครับ อันนี้เข้าสู่ chapter สิบห้า นะครับ ซึ่งเราจะคุ้นเคยกับคำว่า chapter สิบเอ็ด เวลาพูดถึง bankruptcy พูดถึงการล้มละลาย
ครับ
แต่จริงๆ ถ้าเป็นบริษัทต่างชาติ อันนี้เป็นบริษัทที่จีนนะครับ เขาก็จะใช้ chapter สิบห้า แทนนะครับนี่ก็หลักการเดียวกับ chapter สิบเอ็ด ก็คือล้มละลายนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า Evergrande เนี่ยมีหนี้ทั้งหมดเนี่ย ที่ที่เขาแจ้งออกมานะครับ ประมาณ สามแสนสี่หมื่น เหรียญสหรัฐ เทียบเป็นประมาณ สิบสอง ล้านล้านบาทนะครับ ถ้าเทียบกับ จี ดี พี ไทย จี ดี พี จี ดี พี ไทยเนี่ย สิบห้า ล้านล้าน
โอ้โฮ
เกือบเท่างบประมาณประเทศ ก็เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าเท่ากับประเทศหนึ่งเลยนะครับ ที่มีหนี้อยู่ตรงนี้ก็เขาก็มีการโครงการพัฒนาต่างๆ ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อยู่ทั่วจีนเลย อันนี้ก็ต้องแน่นอนเขาเป็นยักษ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ปัญหาของภาคอสังหาริมทรัพย์จริงๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าที่มันเริ่มชัดเจนขึ้นก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายมันวูบลงไป ก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากคนเริ่มไม่ซื้อไปแล้วเริ่มไม่จ่ายเงิน เริ่มทิ้งจองเริ่มอะไรแบบนี้ ก็ทำให้สภาพคล่องของผู้ประกอบการเริ่มมีปัญหาแล้วถ้าจำกันได้เนี่ย Evergrande จริงๆเนี่ยก็เริ่มมีปัญหามาสักปีสองปีแล้วนะครับในการที่ไม่ได้จ่ายเงินคืนดอกเบี้ยกับหุ้นกู้อะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ปัญหามาตลอด แต่ว่าบริษัทก็ขาดทุนต่อเนื่องมาปีสองปีทำให้สุดท้ายก็ตอนนี้ก็คือกระแสเงินสดไม่พอละก็ต้องจำเป็นต้องยื่นขอล้มละลายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ <coughs> พอล้มละลายแล้วเนี่ย ผลกระทบมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคุณฟลุกนะครับ ซึ่งเป็นนักกลยุทธ์ strategist ของเราเนี่ยก็ได้เขียน ออกมาค่อนข้างยาวเลยล่ะอันนี้ผมก็พยายามสรุปออกมาให้ให้อ่าให้ให้ง่าย ๆนะครับ เพื่อที่จะถ้าสนใจรายละเอียดเนี่ยอาจจะไปอ่านตามในตัว Facebook ของเราได้นะครับ ว่าคุณฟลุกเขียนอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็คือแน่นอน ภาคอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของจีนเนี่ยคุณก้องเองก็พูดมาตลอด เพราะว่า wealth ของคนจีนเนี่ยจะอยู่ในอสังหาซะเยอะ พอภาคอสังหามีปัญหาเนี่ยก็ทำให้ wealth คนในประเทศเขาเนี่ยมีปัญหา ภาพรวมก็เลยทำให้เศรษฐกิจมีปัญหานะครับ และผลกระทบกับไทยก็คือ ต้องยอมรับ การท่องเที่ยว
ครับ
เรา เราเรียกว่า หวังแล้วก็พึ่งพาจีนมาตลอดเนี่ยก็คิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยหวังว่าคนจีนซึ่งช่วงหลังๆ ก็เริ่มเรียกว่าเรียกว่าตัวเลขดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ต้องลุ้นกันจริงๆ แน่นอนผลกระทบตรงนี้เนี่ยก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาเนี่ยน่าจะลดลงจากที่เราเคยตั้งเป้ากันไว้ เราตั้งเป้าไว้ ห้า ล้านคน ก็คิดว่าน่าจะลดลงเหลือสัก สามถึงสี่ ล้าน
อืม
ดังนั้นการท่องเที่ยวซึ่งเป็นพระเอกหลักของปีนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็ต้องยอมรับว่า การเติบโตที่เราเคยคาดกันไว้น่าจะหดตัวลงนะครับแต่ก็ยังเติบโตอยู่นะครับผลกระทบแน่นอนก็จะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเป็นหลักเลยก็คือ เอ โอ ที ซึ่งรายได้ตรงนะครับแล้วก็เอราวัณกลุ่มโรงแรมเอราวัณ เอ ดับเบิลยู ซี เซ็นเทลมินเนี่ยโดนหมดที่ผมวงเล็บไว้เนี่ยก็จะเป็นสัดส่วนของรายได้ที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนนะครับก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ทำให้การเติบโตของโรงแรมซึ่งคิดว่าปีนี้จะดีขึ้นมากๆเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบได้ในระยะ
ครับ
กลางถึงยาวนะครับเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ภาคอสังหาที่เขามีปัญหาเนี่ย ทางรัฐทางการของจีนเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้เร็วแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นประเด็นที่จะต้องจับตารวมถึงสายการบินด้วยซึ่งอย่าง เอ วี ที่เราก็เชียร์มาระยะหนึ่งแล้วว่าท่องเที่ยวจีนเริ่มเปิดแล้วก็นักท่องเที่ยวจีนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็มีรายได้เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้การเติบโตของ เอ วี อาจจะชะงักหรือว่าชะลอลงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องจับตาดูค่อนข้างใกล้ชิดนะครับรวมถึงการส่งออกด้วยเพราะว่าเราเองก็แน่นอนคู่ค้ากับจีนเราก็ค่อนข้างเยอะเนาะก็หลักๆนั่นพวกอย่างเกษตรหรือว่าเป็นพวกของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็น่าจะมีผลกระทบอยู่นะครับก็อย่างอิเล็กทรอนิกส์หลักๆก็จะเป็น เค ซี อี กับ เอส ไอ ซี ที นะครับก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เห็นในใน ในหน้าจอนะครับแล้วก็ ซี พี เอฟ ด้วย เอส ซี จี พี ด้วยซึ่งพวกนี้เป็นตัวหลักๆที่มีการค้ากับจีนการส่งออกไป ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็น เซนติเมนต์ละกันว่าแน่นอนถ้าจีนไม่ดีพวกนี้มีโอกาสที่ทำให้รายได้เนี่ยหายไปนะครับก็เชื่อว่าคงไม่ถึงขนาดเป็นศูนย์นะครับแต่ว่า ผลกระทบมันก็คงจะมีเข้ามาพอสมควรจากหุ้นพวกนี้นะครับ ฉะนั้นความเสี่ยงต่างๆที่ตอนนี้มันเหมือนเป็นแค่จุดเริ่มต้นเนี่ย เราก็ต้องจับตาว่าผลกระทบในระยะยาวมันจะเป็นยังไงบ้างหรือว่าทางการจีนจะแก้ไขอะไรได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะมีการอุ้มอะไรหรือว่าแก้อะไรต่างๆนะครับซึ่งทำให้ภาพรวมเนี่ยต้องยอมรับอันนี้ก็จะฉุด sentiment ของตลาดโลกเลยนะอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นระดับโลกเลย
ครับ
ก็น่าจะทำให้ตลาดไทยเองน่าจะได้ผลกระทบตรงนี้เหมือนกันในเชิงลบนะครับ
ครับพี่หมดแล้วจะมีหุ้นตัวไหนที่มาสวิชได้ไหมฮะถ้าเกิดกังวลเรื่องนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยครับ
ใช่ตอนนี้ก็คือเราก็คงย้ำธีมเดิมที่เราย้ำมาช่วงหลังๆนี้เลยนะครับก็คือต้องเป็นหุ้นที่เน้นพื้นฐานดีนะครับแล้วก็หุ้นหุ้นที่มีงบงบไตรมาสสองที่ค่อนข้างดีแล้วก็รวมถึงครึ่งปีหลังและปีหน้านี่ยังโตได้อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็เลยเลือกขึ้นมาให้นะครับก็จะหลักก็จะเป็นแบงค์นะครับเพราะคิดว่าธุรกิจตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าพอจีนมีปัญหาภายนอกเนี่ยเราก็คงต้องเน้นธุรกิจที่อยู่ภายในประเทศก่อนแล้วการเมืองที่เริ่มชัดเจนมากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอานิสงส์บวกเข้ามาในเศรษฐกิจไทยโดยตรง นะครับในประเทศน่าจะดีเราก็เลยเลือกแบงค์นะครับก็จะมี เอส ซี บี กับ บี บี แอล ซึ่งราคานี้ยังไม่แพงนะครับก็น่าจะมีการเติบโตที่ดีในช่วงที่ดอกเบี้ยอยู่ระดับสูง แล้วก็ Land and House ซึ่งก็มองว่าน่าเป็นหุ้นพื้นฐานที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็ปันผลค่อนข้างดีด้วยตัวหนึ่ง แล้วก็ Commerce นะครับ ขายปลีกเนี่ยน่าจะเป็นค้าปลีกเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจะได้ดีขึ้นจากเศรษฐกิจของเพื่อไทยที่เขาพยายามช่วยในเรื่องของการใช้จ่ายบริโภคในประเทศนะครับ ก็เป็น cpall แล้วก็ cpaxt หรือว่า Makro เดิมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น ห้า ตัวที่เราเน้นย้ำขึ้นมาเป็นการลงทุนระยะกลางถึงยาวในช่วงนี้ครับ
ครับอันนี้ก็คือเชิงกลยุทธ์ถ้าเกิดสมมติมีหุ้นที่อาจจะได้ผลกระทบกับจีนนะฮะเรามีแบ่งเปอร์เซ็นต์มาให้ด้วยเลยนะชัดเจนก็ถ้าอยากจะสวิตช์ก็มีไอเดียตรงนี้นะครับผมลดน้ำหนักตัวนู้นมาเข้าตัวนี้แทนนะครับ
ใช่ครับ นะครับ ก็ยังไงช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีการ balance ตัวพอร์ตกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าต้องจับตาทั้งในทั้งนอกข่าวทั้งในทั้งนอกประเทศเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ